นะครับผมสวัสดีครับ นครศรีไปไหนนะครับวันนี้ทริปสบายๆมาคีรีวงศ์นะครับผม เอาลืมปิดกุญแจรถ <laughs> เดินมาดูรถตัวเองลืมปิดกุญแจ วันนี้ทริปเบาๆครับมาหาน้องๆ นะครับเป็นเวฟ ทัวริ่งเมืองคอน นะครับแล้วก็ นัดเจอกันที่คีรีวงครับวันนี้ มาเล่นน้ำอากาศร้อนๆ นะครับแต่ว่ากำลังเดี๋ยวรออยู่ มาแค่มาแค่คันหนึ่งสองสามมากันสามคันอยู่นะครับ เดี๋ยวรออีก อยู่ไหนกันบ้างแล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่บิ๊กว่าแกกำลังมา
กำลังมา
อ๋อ
กำลังมาอยู่
ไม่รู้ว่าแกเพิ่งถึง
เดี๋ยวรอ มาเพิ่มอีกนะครับผมตอนนี้อยู่เราอยู่ตรง เขาเรียกฝายใช่ไหมตรงนี้
ฝ่ายจะรอน้ำครับ
ฝายหรือ ฝายรอน้ำนะครับตรงนี้ฝายรอน้ำ
ฝ่ายจะรอ
นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับเอาดู วันนี้นัดกันมาเล่นน้ำนะครับเดี๋ยวรอก่อนรออีกหลายคันมาอีกหลายคันเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงคลิปนี้ติดตามนะครับผม ฮะ ไม่ต้องเขินกล้องไม่ต้องเขินกล้อง สวัสดีครับ ถึงน้ำตกแล้วครับผม สวัสดีครับ
ส่วนที่มาโป้บักนี่
เนี่ย ไม่ทราบเหมือนกันผมยังไม่เคยใช้แบบจนหมดทีแต่แต่เวลาผมไปแคมป์ผมใช้ตลอด
สั่งมาได้ไหนพี่
สามพันกว่าบาท
อุ้ยน่าสนใจ
ครับ นี่นี่พี่บิ๊กพี่พี่บิ๊กหัวหน้ากลุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
พอดีผมทำช่อง YouTube อยู่ด้วยที่ผมให้ให้ติ๊กเกอร์ไป
อ๋อได้ครับ
โอเคครับผมนี่พี่บิ๊กนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ทัวริ่งเมืองคอนใช่ไหมครับ
ทัวริ่งเมืองคอนครับผม
ครับผมวันนี้มาทริป
คีรีวงครับ
คีรีวงเล่นน้ำ
เล่นน้ำเล่น
ช่ำๆนะครับ ก็นัดนัดรวมตัวกันที่สะพานคีรีวงนะครับผม
สะพานคีรีวง
โอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวติดตาม
รอติดตามได้เลยครับ
<laughs> บ๊ายบายไว้หน่อยบ๊ายบายไว้หน่อย โอเคด้วย เดี๋ยวชุบแป้งนะชุบแป้งใช่ป่ะ
อ่า Make in Thailand เนี่ย ยกหัวขาดโอ้ยโอ้ย ไอ้ยา
ไก่หอมได้เจ็ดกิโล
ไอ้ยามันหมูกรอบเลย
จะติดเหลืองไม่ได้ลง YouTube เดี๋ยว
ไม่เหลืองไม่เหลือง
แบนโดนแบนเลย
ย่องไม่เหลืองวานเหลืองแน่นอน แฮชแท็กบาร์โค้ดโอ้ โอ้ไอ้นี่วัชริน เออปลาบู โอ้แชมเปี้ยน แชมเปี้ยน
ไปไปโดดน้ำโดดน้ำโดดน้ำ ผมเวทไอ้เจ้าบิบิ๊ก ผมเวทไอ้เจ้าบิบิ๊กครับ ทำไรครับทำไรครับ
ปิดเอาไว้ครับปิดเอาไว้
นี่ประวัน เปิดเปิดเปิดประวัน
ผมมาลิงนะผมผมมาลิงใช่ เดี๋ยว ผมมาตัดไม้ก่อนไปไปไปดูก่อน เดี๋ยวผมตัดไม้ให้ก่อนลองดิ ผมไม่ไหวแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปไปเร็วไปเร็วไปน้ำ เอามาไปเลย ตามแล้วตามแล้ว
เอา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 
อ่าร้อยไปเลย